สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวล้านนานะคะ จะพาไปชมสถานที่หนึ่งที่ใช้เป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยค่ะ ที่นี่คือวัดโลกโมลี เป็นฉากถ่ายทำที่พระชัยชาธิราชได้เสด็จนำทัพจากอยุธยาไปรบกับแคว้นล้านนา ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระนางจิรประภามหาเทวี ซึ่งนำแสดงโดยคุณเพ็ญพักศิริกุลเมื่อประมาณหลายสิบปีมาแล้ว และนั่นดูเหมือนว่าวัดโลกโมลีจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปมากขึ้นค่ะ วัดโลกโมลีสร้างขึ้นในสมัยของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์มังราย พระองค์ใดนั้นยังไม่พบหลักฐานโดยแน่ชัดค่ะ จากหลักฐานที่ค้นพบ วัดโลกโมลีเดิมเป็นวัดร้าง มีโบราณสถานที่ปรากฏอยู่ คือพระเจดีย์ที่มีอายุกว่า 500 ปี ซึ่งทางกรมศิลปากรได้จดทะเบียนไว้ หลังจากได้ยกขึ้นเป็นวัด ได้สร้างพระวิหารและกำแพงตามแบบสถาปัตยกรรมล้านนา สร้างกุฏิสงฆ์พร้อมกันนั้นได้หล่อพระพุทธรูปปฏิมาประธานประจำพระวิหาร ชื่อพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถ และได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนพระเมาลี และยังได้หล่อพระรูปของพระนางจิรประภามหาเทวี ซึ่งพระองค์ได้ทรงอุปถัมภ์วัดโลกโมลี ครั้งเสวยราชครองเมืองเชียงใหม่ ไว้ให้คนรุ่นหลังได้สักการะรำลึกถึงคุณความดีของพระองค์ด้วยค่ะ สถานที่และสิ่งสำคัญภายในวัดโลกโมลีนี้นะคะ ก็จะมีเจดีย์วัดโลกโมลี ซึ่งมีหลักฐานปรากฏอย่างชัดเจนว่า เจดีย์ของวัดโลกโมลีในปัจจุบันเป็นเจดีย์ที่สร้างปลายพุทธศตวรรษที่ 21 ตำนานระบุว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลพระเมืองเกตเก้าเมื่อพุทธศักราช 2071 เป็นเจดีย์ทรงปราสาท และได้มีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่2เป็นวิหารหลวงวัดโลกโมลีค่ะ เป็นวิหารที่สร้างขึ้นภายหลัง ได้มีการบูรณะและยกฐานะจากวัดร้าง เป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา เป็นวิหารไม้สักศิลปะแบบล้านนา ลักษณะงดงาม ประณีต มีลายแกะสลักอย่างสวยงาม ส่วนวิหารหลังเดิมนั้น ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่าสร้างขึ้นพร้อมกับเจดีย์เมื่อพุทธศักราช 2071 ค่ะ ที่แปลกตาและเด่นมากก็คือตรงหน้าบันรูปจั่ว ได้ประดับกระจกสี ซึ่งทำให้เกิดสีสันหลากสีบนหลังคาวิหารที่มีพื้นโทนสีดำ ซึ่งพื้นดำนี้มีส่วนช่วยขับกระจกสีแดง ขาว น้ำเงิน เขียว เหลือง จนดูระยิบระยับ พระพุทธรูปพระประธานในวิหารเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร มีเพดานและต้นเสาแกะสลักลวดลายต่างๆอย่างสวยงาม พระพุทธรูปมีนามว่าพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถค่ะ และได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนพระเมาลีเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2546 ส่วนที่ 3 สุดท้ายนะคะ เป็นมณฑปพระนางจิรประภามหาเทวีค่ะ ซึ่งมีความเชื่อต่อๆกันมาว่า พระนางจิรประภามหาเทวี เป็นเทพเจ้าแห่งความรักที่ศักดิ์สิทธิ์ คนไม่มีคู่มาขอพร ก็จะได้พบกับคู่ครอง คนที่แต่งงานมาขอลูกก็จะสมหวัง มีลูกสมความปรารถนาตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ สาเหตุที่ผู้คนยกให้พระนางจิรประภามหาเทวีเป็นเทพแห่งความรัก เพราะความรักที่พระนางมีต่อพระสวามี บ้านเมืองและประชาชนนั่นเองค่ะ